โอ้ย ไม่เป็นไรผมไม่สู้คน ย้อนแสงด้วย
บอกตั้งนานแล้วพี่เขาโทรหาบอกว่ารถเข้ามาเครื่อง
ปั่นมาเขาให้ปั่นเครื่องปั่นมา
ว่าตารถทำน้ำแกดีเลย
คนที่เคยเล่น ROX
เราจะไม่ยอมแพ้ ที่ลมฝัน ที่พัดละอองโปรยอ่อนเมื่อในกรงขัง คงเหน็บหนาวเงียบเหงาลำพังโปรดฟังเพลงที่เราร้องอยู่ ตราบใดที่ฟ้าหม่น ด้วยบทเพลงของสามัญชน บนเส้นทาง พัดละอองโปรยอ่อนเมื่อในกรงขัง คงเหน็บหนาวเงียบเหงาลำพังโปรดฟังเพลงที่ พัดละอองโปรยอ่อนเมื่อในกรงขัง คงเหน็บหนาวเงียบเหงาลำพังโปรดฟังเพลงที่เราร้องอยู่
เซฟใหม่ไปเดินเก่า
ครับ เราช่วยหูของเราด้วย เรามาขายของ จะมา
น้ำเป็นประจำถิ่นฐานที่เคยอาศัย ที่ตั้งถิ่นฐาน
และพรรคพลังประชารัฐมันเป็นพรรคของใครล่ะ ผมไม่พูดแล้วกันเป็นพรรคของใครรู้แต่พรรคนี้เสนอชื่อประยุทธ์อย่าลืมไล่ไอ้พวกที่ไปสมสู่อยู่กับพลังประชารัฐให้มันเอาจากแผ่นดินไทยไปพร้อมๆกัน ขนาดตัวเล็ก ขนาดตัวเล็กตัวน้อยในองคาพยพของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายังโกงกินกันได้ขนาดนี้นายกที่ทุจริตโกงกินชาติหนักหนาที่สุดในประวัติศาสตร์การเมืองไทยที่ผ่านมา ทุจริตโกงกินโกงกินกันยังไงดูตั้งแต่ระดับเล็กๆดราม่าที่ผ่านมาเสาไฟกินนารี ต้นละเป็นแสนเป็นล้าน ไปปลูกเป็นแนวเป็นแถวปลูกไว้ริมถนนก็ดีนี่พ่อคุณไปปลูกอยู่กลางทุ่ง พ่อคุณไปปลูกอยู่กลางที่รกร้างปลูกให้นางตานีดูเหรอ
บิ๊กจากแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม วันนี้ ผมจะมายืนยันว่า7 ปีของคนระยำวันนี้เราต้องมารวมตัวกันช่วยกันขับไล่ให้มันออกไปครับพี่น้อง ผมขออนุญาตถอดแมสชั่วคราวแป๊บหนึ่งนะครับ
ขอโทษนะคะพี่ถอยแป๊บนึง เดี๋ยวมันเกี่ยวพี่
ในม็อบราษฎรของเรานี้นะคะถ้าหากทุกท่านพักรบบางทีเราอาจจะได้
พกรักนะคะ มองซ้ายมองขวาในนี้ไม่สลิมแน่นอนนะคะ
นี่นะฮะขอบคุณพี่รถไฟมากน้องคิวครับไปบอลไปต่อ
ครับเมื่อกี้ก็มี เหตุการณ์นิดหน่อยนะครับ ซึ่งพวกเราก็ผ่านมาได้นะครับ
ช่วยจัดระเบียบหน่อยพี่น้องสื่อมวลชนหลบซ้ายขวาก่อนนะครับพี่น้องสื่อมวลชนหลบซ้ายขวาก่อนนะครับ พี่น้องสื่อมวลชนหลบซ้ายขวาก่อนนะครับ ประยุทธ์ ประยุทธ์